สวัสดีครับ พบกันอีกแล้ว360 Ongsa Fitness วันนี้เรามาโครงการหมู่บ้านนะครับ เป็นฟิตเนสใช้งานภายในบ้านของลูกค้านะครับ งบประมาณไม่เกิน 600,000 ได้สินค้าเกรด commercial เลย เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง โอเคครับขณะนี้ก็กำลังทำการประกอบในส่วนของเครื่อง machine นะครับ ตัวนี้เป็น commercial grade ก็ตอนนี้ประมาณ 40% แล้วทั้งห้องนะครับใกล้เสร็จแล้ว โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นการทดสอบการวิ่งบนลู่วิ่ง X10 นะครับ ทดสอบสินค้าเลย
จัดเลยวิ่งเลย หยุดทันทีนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นเครื่องเวทครับแนะนำเลยครับเจ๊ครับ
ครับผม weight ก็ตัวนี้จะเป็นรุ่น6812 นะครับ
เป็นเล่นอะไรครับ
ตัวนี้จะเป็นเล่น lat pulldown นะ โอเค ปรับน้ำหนักนิดนึง
เล่นเลยครับผม
ครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องที่เล่นกล้ามเนื้อหลังนะครับ เล่น ประมาณนี้นะครับ
และทูดาวนะครับ ต่อไปครับหลัง
lat pulldown ต่อมาครับ chest fly เล่นอกรวม
เจ็ดไฟอกร่วม
ทั้งร่องนะครับ40โอเค ประมาณนี้นะครับ
ได้อกได้หลังต่อไปนะครับ
ในอกในหลัง
เป็น
กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะครับผม
ต้นขาด้านหลังครับ
leg curl
leg curl
ประมาณนี้นะครับถัดมา leg extension นะครับ
leg extension โอเค
โอเค เครื่องทุกตัวเป็น commercial grade นะครับ สามารถปรับในเรื่องของสัดส่วนหรือไซส์ให้เหมาะกับผู้ใช้งานได้นะครับผมทั้งตัวเบาะแล้วก็ตัวช่วงขา
ต่อไปนะครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นสมิธ
ตัวใหญ่ โดยรวมครับคร่าวๆว่าตัวนี้เล่นอะไรยังไงแบบ
ตัวนี้ข้อดีคือเป็น Smith multifunction นะครับ เหมือน cable squat ที่เป็นสมิธด้วย
ครับ ครับ
เนื่องจากมีสลิงสองฝั่งนะครับ สามารถเล่น fly ได้ในกรณีที่
ครับ
เล่นเป็น cable fly เนาะ ดึงมา
โอเค
ประมาณนี้นะครับ
แล้วก็จะมีบาร์สมิธตรงกลางสามารถเล่นกับบาร์นั่ง
เล่นกับมานั่งเล่น squat ได้เดี๋ยวผมสาธิตให้ดู
เราเป็น bench press bench อก นี่นะครับ ว้าว โอเคลง
โอเคประมาณนี้นะครับ
ครับ
นอกจากนั้นถ้าในกรณีที่ลูกค้ามี free bar นะครับสามารถใช้ตัว safe เล็กนี้ได้
ครับ
ร่วมกับตัว safe ยาวเนาะในกรณีที่อยากเล่น free bar แบบ squat ด้านนอก นะครับผม แล้วก็แผ่นน้ำหนักตัวนี้จะเป็นเกรด commercial เลย สำหรับวันนี้360 Ongsa Fitness อยู่ที่โครงการอย่างที่บอกเนาะอันนี้เป็นฟิตเนสที่ใช้ส่วนตัวของลูกค้าในบ้านนะครับผมราคาตัวอยู่ตรงนี้ไม่เกิน6แสนแต่ได้ commercial grade ครบทุกตัวเลย รวมถึงลู่วิ่งด้วยนะครับผม สำหรับโอกาสหน้าจะเป็นโครงการที่ไหนรอติดตามชมนะครับผม บ๊ายบายครับ